สวัสดีค่ะพี่น้อง เอาอีกแล้ว มือหน่อยๆเพิ่นควักเกินพยุทธไว
<laughs>
ๆแม่พญาขาดตลาดบ่วะติ แม่พญามาออดิชั่นพะนะพี่น้อง
ฮะ
โอ้ยหน่อโอ้ยเสือคู่หนึ่งบอที่เพิ่นบ่ใส่เสือคู่นี่เสือคู่เสือคู่
เออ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  ความรักเขาก็เขาก็เอออ้อเขินเขิน เฮ้ย
พี่แม่พี่แม่พี่แม่ พี่แม่
วัยรุ่นเนาะ เขาก็คู่รักคู่รักใหม่ไงวัยรุ่น คู่รัก
คุณรักใหม่ก็ลูก
ลูกใหญ่บ่แห้งเลย
ลูกอีแม่ใหญ่หมดแล้ว เหลือแต่สิได้หลาน
คุณย่าน้องอุ๋งอิงเสียขึ้นออดิชั่นค่ะพี่น้อง มันจะขึ้นไปร้องไหม สาวลำ
ขอลูกสาวว่าได้เสียเลยเสียวน้ำแม่สนิท
ใจ
เพราะว่าคนขอมาหลายหลายของแต่ลองตำรวจจับเกี่ยว ได้ไหมล่ะจะได้ไหม เพราะ เอฟ ซี ขอมากเลย ไม่รู้แล้วแต่นางแล้วแต่เรา
เสียงเบาอีแม่เราไปแต่ละมวนอีหลีค่ะพี่น้องคะเขาต้องไปรอฟังกันอยู่หน้าเวที เออลาพระท่านได้หาให้ย่าร้องก่อน
อะไรจะสั่ง พ่อจะส่งให้หนู พ่อจะส่งให้หนูเอาหลังต่างๆไม่จะส่งให้อย่าเล่นมุก
คิดยากอีกแล้ว
เป็นเล่นมุกอะไรนะโลกไว้ไก่
เอาก็หนูก็รับมาแต่ว่าหนูร้องไม่ได้
พ่อกับจีเขียวลูกร้องลูกก็ร้องบ่ได้พี่น้อง
ฟังอุ๋งอิ๋งตอนเฒ่าก็ได้
ฟังอุ๋งอิงตอนเช้า
ร้องช่วย ก็เรียกคุณย่า พ่อจะบังคับหนูร้อง
ไป
เขายังไม่เสร็จ
เอายังไม่เสร็จหรอ อาจารย์ยังซ้อมเต้นอยู่บ่จ้า แล้วไงบ่น้อบัดนี้
นี่ก็ย้ำแก้วปลาร้าอยู่เนี่ย เพลงเพลงเพลง
เอาโบกมือย่อยๆ
เพลงเพลงงงยิงหายเห็นได้เพลงนี้
อ๋อเพลงหยังค่ะ
อยากเป็นดาวจรัสฟ้า
โอ้ยร้องมึงแล้ว
เขาลองได้หัวมันก็แซ่จ้าเรา
วันนี้ เอางูก็มันมีโชว์ไหมสินะ
มาซ้อมโชว์ใหม่ที่สิเปลี่ยน เพราะว่าใกล้เข้ากลางฤดูกาลแล้วก็เปลี่ยนโชว์ใหม่ล็อตหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าน้องอุ๋งอิ๋งจะได้เพิ่มโชว์อิหยังเข้าไป
การเงินสะพัดกันแต่ทั้งนี้
ตอนนี้กำลังซ้อมกันอย่างขมักเขม้นค่ะ
รู้จะ พ่อจะบังคับหนูร้องแต่หนูสนใจเพราะ เอฟ ซี ขอมาเยอะ
เริ่มหนาวงอแล้ว
เดียวสิให้มาได้ล่ะบ่
เออ เอาเป็นเว้ย
อามาเดียวสิให้มาได้ล่ะ
<laughs> เอาคือบ่เว้านำคนบัดนี้
บ่บ่หลุด
เออบ่เราบ่เว้านำคือกัน อ่อนเอาอีหยังอีกอ่อนเอาอีหยังอีก
เดี๋ยวให้คุณย่ารอก่อน
นี่ โอ้เพลงอันเอกอภิวัตรเพลงนี้ม่วนม่วน ไปเตรียมตัวเศร้าเช็คค่ะพี่น้องค่ะ แบตพ่อปะเนาะเหลือสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ นี่ล่ะหน่อยเตรียมตัวขึ้นเวทีค่ะพี่น้องคุณย่าอยู่ไสล่ะ ย่า คุณย่าได้ล่ะ ไปแล้วพี่น้อง เอิ้นย่าแล้วบ่ลูกเอิ้นย่าไปนำได้บ่หรือยังไง อ๋อมันจังสิเอิ้น อุ้ย อุปกรณ์มาพร้อม ไปแล้ว อดว่าเนี่ยพี่น้องย่างไก่ลำโพงจะว่า หัวใจเต้นตึบๆ
บ่ฝันบ่าวแรงงานคืออาย คืออายสาวคนไทยคนไปหาเห็นทางกะยางเว้น ยามเว้นคือเห็นอายบ่แม่นคน บ่แม่นคนคือเห็นอายบ่แม่นคน
พี่ฮอตดี้ค่ะกำลังซ้อมค่ะพี่น้อง
โลกนี้ไกลหนพอที่คนเลือกเนื้อกลอยขอบพระคุณสาวเอวลอยที่ช่วยเกื้อกูลเป็นบุญตา
อันนี้ก็เตรียมโชว์ใหม่กันอยู่นะคะ
ช่วยคนคือไอ้ ได้รู้ว่าโลกนี้ยังโลกา
น้องอุ๋งอิ๋งกับพวกปลาแฟนคลับล่อค่ะพี่น้อง
ปัญหาว่าเอลาก็คือพอ ที่อยู่ ที่อยู่นอแต่กายจะขอเอาไว้
พบปะแฟนคลับล่อช่วงเช้าเช็คนะคะ
เอาไว้อย่าเปิดหลายไอ้เป็นห่วงยานสุมใจบอก
อันนี้ มันกำลังซ้อมโชว์ใหม่กันอยู่นะคะ
บอกกวงก็ปองไรระวังทางระวังทางก็ปองไรระวังทาง ให้ระวังสาวเอวลอยให้ระวัง ให้ระวังสาวเอวลอยระวังเด้อ
เอา move เข้ามา move เข้ามา เอมมี่โยก move ลงมาข้างล่าง เอมมี่โยกซาร่า move เข้ามา ที่เหลือ move เข้ามา เออ เนี่ยมันจบแล้ว โอเคไหม้
เย พี่ฮอดดี้กำลังซ้อมนะคะ
เข้าใจไหมคะ โอเค
ส่วนน้องอุ๋งอิ๋งกับโปปาเอฟซีรอค่ะพี่น้องอยู่ด้านหน้า
อ่า เราอะเซต B ไม่ได้เยอะ เซต B ขึ้นมาค่ะ ไปลูกไป
เซต B มาเร็วเซต
เราทำเวลา
B เซต B
พี่กระมอดค่ะวิ่งว่าวค่ะ แค่นี้ไปแต่งตัวเลยลูกไป
นั่นละค่ะพี่น้องสำหรับคลิปนี้นะคะก็เดี๋ยว
เดี๋ยวพวกนี้เราค่อยกัน เซต B มาค่ะ วิ่งว่าวค่ะที่รัก
เสียภาพพี่น้องไปเบิ้งช่องน้องอุ๋งอิ๋งเศร้าเช็คนะคะแล้วไปเบิ้งกันนะคะ
เอาตั้งแต่ออกเลยค่ะ
ว่าคุณย่านะคะสิมาร้องเพลงอีหยังนะคะในคลิปหน้าเรามารอชมกันนะคะคุณย่าน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะซ้อมอีกเพลงหนึ่งนะครับพ่อยุทธ
เซต B มาเร็วเร็ว
อุ๋งอิ๋งมานี่
ค่ะ
เร็ว
เพิ่นเป็นญาติกันกับแม่อังคณางคุณใช่ค่ะพี่น้องค่ะผู้ใส่
คอมเพรสเซอร์
อยู่ไหนอ่ะออกมาเร็วๆลูก
หัวก็รู้
เซต B ทำเวลาค่ะลูกเร็วๆ
วาอยู่แบบเรามาแบบทรงเดียวกันกับแม่อังคณางเลยนะคะแล้วก็อ่าเสียงเว้าก็คล้ายกันหน้าตาก็คล้ายคลึงนะคะ พี่น้องน่าสนใจอีหลีค่ะเดี๋ยวเราไปรอฟังเสียงนะคะ
เราส่งนอนมานะจ๊ะ
คุณ
กรุณา
เสียงคุณย่าของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ
ผู้ชายเซต B ด่วนด่วนเร็วๆมีเวลาน้อย
ว่า สิเป็นจังใดนะคะ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลยวิ่งวิ่ง
ตื่นเต้นตื่นเต้นค่ะพี่น้อง ไปไปไปค่ะ เราออกไปรอด้านหน้าเวทีกันค่ะพบกันคลิปหน้าค่ะพี่น้อง
ออกทางนี้เปล่าออกทางนี้เปล่าวิ่งมาเลยเดินมานี่เลยหนูไม่ต้องไปัอ้อมมาเลย
ไปแล้วนะคร บเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
จำกันได้ป่ะจำได้อยู่นะ